สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำทิพย์ ยิ้มโฉม รหัส หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ตอนเรียน เอ สี่ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำข้าวตังหน้าตั้งค่ะ
ขั้นแรกให้เราทำตัวข้าวตังก่อนนะคะ โดยการนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว มารีดให้เป็นแผ่นบางๆ แต่ไม่ต้องบางมากนะคะ จากนั้นก็ตัดเป็นรูปร่างให้พอดีคำค่ะ จากนั้นเราก็นำไปตากแดด หรือถ้าร่นระยะเวลาหน่อยเราก็นำไปอบจนแห้งเลยค่ะ เมื่อตัวข้าวตังอบจนแห้งแล้วให้เรานำลงมาทอดนะคะ โดยใช้ไฟที่ไฟกลางค่อนไปแรงค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวฟูกรอบค่ะ เมื่อข้าวตังของเราได้ที่แล้วนะคะ ให้เราตักขึ้นได้เลยค่ะ โดยดูว่าข้าวตังของเรามีความฟูกรอบนะคะ จะไม่เป็นไตแข็งๆค่ะ จากนั้นเราก็มาทำตัวหน้าตั้งนะคะ โดยการเตรียมวัตถุดิบ อย่างแรกก็คือหัวหอมซอยนะคะ เราจะใช้หอมแดงนะคะ ซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะ ต่อไปจะเป็นการเตรียมกุ้งนะคะ โดยเราต้องทำการล้างกุ้ง ปอกเปลือกกุ้ง แล้วก็เอาเส้นดำของกุ้งออกให้หมดค่ะ จากนั้นเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำไปสับหยาบนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนะคะทั้งหมดก็จะมีหนึ่งหางกะทินะคะ สองก็จะเป็นหัวกะทิค่ะ สามก็จะเป็นพริกแกงนะคะ สี่ก็จะเป็นหมูสับ ห้าจะเป็นหอมแดงซอย หกเป็นพริกแดงซอยแล้วก็แช่น้ำด้วยนะคะสำหรับตกแต่งค่ะ แล้วก็ผักชีเด็ดใบสำหรับตกแต่งค่ะ แล้วก็กุ้งสับค่ะ สุดท้ายก็คือถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ
ขั้นแรกนะคะ ให้เรานำหัวกะทิไปผัดให้แตกมันก่อนนะคะ เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นจากนั้นเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ
เราต้องคอยหยุดคนเป็นพักๆนะคะ เพื่อให้เครื่องแกงของเราแตกมันค่ะ ตอนที่เราผัดเครื่องแกงพยายามอย่าคนให้ให้เร็วหรือว่าไวเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เครื่องแกงของเราติดขอบกระทะค่ะ และจะทำให้เครื่องแกงของเรามีกลิ่นไหม้ค่ะ
จากนั้นเราก็ใส่หางกะทิลงไปนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ แล้วก็กุ้งสับนะคะ
แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ต้องใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยนะคะ พอดีว่าไม่ได้ถ่ายไว้เพราะลืมกดอัดขั้นตอนนี้ค่ะ เมื่อเครื่องแกงเราข้นไปหน่อยนะคะ ให้เราเติมหางกะทิลงไปได้ค่ะ เวลาใส่น้ำปลานะคะ ให้เราใส่ที่ขอบขอบกระทะนะคะ
จากนั้นก็ให้เราปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บและก็น้ำปลาค่ะ
เพื่อที่ น้ำปลาจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ และช่วยลดความคาวของน้ำปลาได้ค่ะ จากนั้นเราก็ผัดจนกว่าน้ำกะทิของเราจะงวดลงเลยนะคะ
พอเริ่มงวดแล้วเราก็เริ่มใส่หอมแดงลงไปนะคะ
เมื่องวดดีแล้วนะคะ ให้เราตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ